ยินดีต้อนรับทุกคนเขาสู่สองขวัญไส้ซนแเลเดี๋ยวมอนี่เฮากษสิพาไปไสซเวตกบคือเกา่าแต่ว่าก่อนสิไปไ่เวตกบเดี๋ยวฮาสิมาทําการขัวแมงกิโลนั่นเองอันนี้ก็สซแเมนแมงกิโลหรือว่าแมงกิโปมสื่อนํ่เขาเจา้าบริไปหาเองหรอกไปคุดหลือมือนกนคือว่าคุดยากยาก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวสื่อนํ่เขาเจา้าซะเห็นเขาคุดมาขายคือจึงว่าไล่หลายลอยตัวคนนี้นี่นะลอยตัวเขาจาขายอยู่ หาสิเปันกีบถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณเจ็ดสิบบาทนี่แหละกับว่าแพงปันไดนเพราะกินอยู่เพราะมันคุดยากเียสำหรับเฮาเลยแต่ว่าสำหรับเขากับโูโหคือกันเขาอาจสิคุดง่ายก็มีเดียเด๋ยวกินขวดี่่รอแล้วกับสิบบามไปส่เว็กบคือเก่านั่นแหละจ้า เวลาออกลากกบเลยอเดอ้อนี่ทีมงานเก่าไ,มไายมานเดีย๋ยว <laughs> ไปยางกินเขาแล้วคือซิมีแห้งยางอยู่กินขวดจิโรยงังแสบเลยมันมันเพราะว่าจิโร่ย่ามนี้มันมีใครนะ <laughs> นก็เลยมามา <laughs> โว้ยห <laughs> มนี่มาคลายหนากกันกัรว <laughs> ่าแสบเลยนั่นเด้ยาปากนี่มา ใส่แถวใกล้ๆเนี่ยเนาะมุไปไกลดอกใส่วิกบแบบจุกๆใส่สุมือใช่ไหมเาว่ากันไดได้ห่ไก่กเพราะว่าส่วงนี้ขีดกระเดือนทาน้ำมันยังมีอยู่เดี๋ยววิ์ส่วงนี้ไปมันก็สิบุมี่ดิก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวใส่มันสุมือโหลดตามข้ามคอจูดียัง

คซันเพิ่นเอาขั้วเขาขอกเพิ่นลองใส่น้ำตีนบานเมืองมันสิไล่ยอยู่บอลองเมืองเดี๋ยวมือแรงกระหูกกันว่าสิไลได้บ่ได้บรรยากาศคอยคำาย่แรงอยู่บานหน้าเดี๋ยวมือนให้ดูนเป็นเจ้ามือให้ <laughs> คนหลอ <laughs> ยกให้เจ้าคนเดียวร <laughs> อสุดเลยอยู่ในบานหน้านี่แหละม เห็นแล้วว่าข้วจ้านานี่ฮะข้วเาเห็นแล้วบัดทีนี้เกจะเซนไม่น้อยก็จุ่เดดุนว่าสีสร้อยจูขั้วเจ้า <laughs> ôi quay ra trụ đây, đây. <laughs> bố cháu mẹ khi ซันส,สีเหลียตแห้งโเห็นคุ้ยแมยเพันบอกว่าว่าเอาคุ้ยเขารักได้ว่เห็นสัาจักแมยพันผูกไห้ใสกลับเมื่อถ้าแมยมพันจ่อยเดี๋ยวมือนี้ให้ดูนเป็นเจ้ามือในการใส่เวทกบหับระการโดดมีแต่ตัวใหญ่ๆดูนน่าไปจัดการล่องเบงใส่น้ำตีนบานไม่สิลหลอยู่บ่อแต่ก็เป็นตรไยอยู่ เพราะว่าในน้องมันก็ยังสิมีน้ำน้อยนึงอยู่นะถ้ามันแห้งเบิดถามมันบ่เป็นตะมีแต่ว่ามันก็สิมีน้องน้อยๆแล้วก็มีน้ำอัดเจเนี่ยนี่กบมันมาเดี่ยดูน้องใสยู่มองนี้เด้อน้องใสยมองนี้แน่นี่น้องน้ำน้อยๆจย่งนี้เห็นอยู่บ่ห้อยตีนกบนะโอเคโอเคโอเค มันต้องเบิ่งห้อยตีนมันก่อนแน่จังไซดูนเป็นคนวาหรอกพ่อกับโมหูเรือกน่ากับไซหมวกไปเลยใสหมวกสัวอืมจังแม่นห้อยตีนกบหรือว่าห้อยตีนกระปูกประบาดสงสัยห้อยตีนกระปูค่ถ่าเบิ่งว่างแผนมาแล้งนีแต่มัมนข้นรอเกินตันะ ปัดออกมาค่ะมากรุ่มกะค่ะนี่ก้มสันโตเกี่ยวเข่าเดียวหน้เขากลัวยากหรอกโมเมนเกี่ยวขเอาจักตัดเอาจักตัดยานะาก็กบบตัดเอามันก็สบายดิเพราะว่ามันมีเคื่องปั่นเขา่มามต้องมัดให้มันแบบว่าจบงามขึ้นแต่ก่อนแต่ก่อนมันต้องมัดอย่างดีเดยแล้วก็หาไปป้าไว้เกิดอะไรย,ยังวะซุ้มเข่าอนะ่รเออไปป้าไวหันซ้ำส,สีเลยตีซ้ำสีเลย หูดเข่าออกบมเมนคล้องง่ายเลยวิวัฒนาการของการเห็นหน้าอันแรกเนาะที่รุนเฮ่ากับยังท่านอยู่ก็คือการตีเขา่าตีเขา่าหลังจากตีเข่าแล้วก็ิมีจักเหยียบแบบเหยียบตีนแล้วเขาก็เอาอันเข่าใส่เอออยู่ในเงื่อนกีบเล่วยังมีกาอันเขาจะเหยียบจักขูดเขา่าออ,อยู่ในเงื่อนกีบเล่วไว้พันกีบฮายังมีอยู่ อย่าลืมไปเบิงเด้อหลังจากนั้นมากกสิแมนเครืองพลเขา่าเออเป็น,เป,นเป็นไอ้เคืองจักนะเออนั่นแหละประมาณนี้ตามทีเคยหูเคยเห็นนะรุนเฮายัางท่านยูอันตีเขา่าหาบเขา่าส่วนยำ่ำเสาก็ย่ำแรงอากาศก็ดีแน่อากาศเย็นแต่ว่าส่วนเที่ยงเทียงกับว่าวัยก็การฮอนแดดเปลี่ยนเปียง,ยงแต่ก็ยังดีอยู่ สวงใบวายมกมันก็บิมีล่มพัดสรงผลเห็ให้อากาศเย็นเพราะมันไก่สีย่มหนาวเลยเนาะสวงนี้กับปบฟ้นตนหนาวหัวลมหนาวก็ออกเดือนสิบเอดหัวลมตองเดือนสิบสองหัวลมตาวคนที่บอกว่าหักกันตอนนั้นไปใส่ <c oughs> <c oughs> <c oughs> นหนาวปีนี้ เธอมาอยู่บาหูสิกอดไผเขาว่าตามเพลงเจ้าพระเอกนี่นะที่ใส่ดุกอยู่ดูนัวใส่ออมน้องรับรองกบในน้องนี่มื่กินเม็ดเพิ่นเบิดเพิ่นว่าพอถึะทุนข่อยเพราะว่าน้ำนี่น้ำมันแห้งมันก็ร่งน้องนะดูเนาะกบมันก็นต้องการกินน้ำเพราวะว่ากบมันเป็นสัตว์เครื่องบกเครื่องน้ำ ขาดน้ำไ่ได้ขาดใจว่าเอาเ่ว่ากบบาค้นเลี้ยวสิวะขาดน้ำขาดายคือกัน,น,กนยังจักลังอะนะมีกีอตอนสิปประมาณสิบลังคมสันเขียดแห้งฮาขั้วยบ่เจออยากหายแม่จเจอเบ็ด ลวจักหน่อยสิไปรอยามเบ็ดกบแต่ว่าตอนนี้กระถาก้กบเมื่อกินเบ็ดก่อนเป็นยังไงห้องสันเห็นมาคั่วไจันนันมีแล้วเมื่อไงมีแ้อเมื่ไงยังไง,งว่าเมีเสื่องคั่วใเนไรว่าเห็นแล้ไปยังมาาไปเมืองมาบเหี้ยนเมืองข้าวปลาเา้า ไม่ได no> ้เนใคนรหเนี่ยบมากระนด้เก็บเนนั่นมานี่เห็นโมล่ะเห็นโมล่ะมาก่อนมานอยู่เด้อเขียนวุ้นหรือโกบน่ะเีขียนโอ้ย ยังม่นเไม่หลนะกัยังดีขึ้กันไปเด้วไมหินบ่บอกคนคนสีสน่ยนเ่งโอ้ยนุวในป่าในป่าแกุ่กองพ่อยงยดิโอ้ยตุใหญ่หนึ่งขอน้าัโตาโตนนเ่ยนู่นอนกินความเมยไ้ของสัน่ใส้องสัน แรงกนอาททว้าวล้องไวไอ้ก่อนเป็นพระเอก n ันเดอดูสิเเป็นพระเอกแทนคองันนวันี้่อนนพระเอกไงมองกเลยตามนน้ายไนปด๋เขียนน้อยน่ะนะมาอยู่ได้เหก็ได้ ใส่กบในเลยเหเียดบเติรเอ๋อมกันนึงนะไปตรงตันหนึงเยเลยเอาเลยเอไปดิยเอ๋ล้างนี่ล้างนี่มัรุนนะไม่หลอด เหแสดงว่ามือเข้าเรียวเขากับมายามโหลดเพราะว่ามันกินแล้วมันสิรูดเถอะนะข้าปลาไปโดนเนาะเขาตรงมาเต้นเลนาะม่มาเลยนนนเนข้าเรียวเนาะเขาเมื่อเขากินเขาก็ออกมาไน้อนก่อนเป็นอนก่อนนีไม่ได้เหรอะไม่ได้ฮะจุ่มทุกทุก มาพี่เอื้อยมาพี่มาพี่โอ้ยเพื่อนใจแข็งใช่ไหมเบิ้งเบิงมาทุกทุกงานว้าวมาดีดีเว้ยเฮ้ยน้ำโตน้ำโตนะเอาใส่คล้องไว้ห้มการเจาะเลนส์ตาคมชันไง อ้าวม,มาใส่น้ำตีนหว่านก็นได้อยู่เด้อมีแต่กบใหญ่ๆ่ขาเป็นบักเปียกแบบข้มซันมาเก้านี้ปั่นหน่อมาบ่มีกบว่ะแถวบ่มีไฟมาใส่เน,นาะทำเนาะขเขาจะบอกเปยียกแบบข้มซันเนี่ยได้นั่นแล้วมาใสก่ก็พอได้อยู่เบื่อ,อน,นี้พ่อเอายาไปหาปลาเนี่ได้ด้วยเออพาไปไหวพ่อรู้อย่าับเปียกข้มซันนะง่ายง่าย นี่ตัวนึงนั่นดิก็มามานถั่วอ้ยนั่นดิคือมามันัวโอ้ยำังเล่นลเบี้ยนล้างแลาที่นี่เดี๋ยวเบ็ดไฟนู่นออน้อยเอาะกันลยโอ้ยบัลยอะไีวลอยบ้างน้ำกอวลัล้น้ำดแกะต้องบไล่นั่งลงไหยอันี้มันเป็นปรเจนามข้าน้าาคนนี้นี่คือสิบปลนะน็ใเ อืถือเลียนลังเลยอืมออโตุโต้มามาจากไมันมมน่น <laughs> ว่าแม่ไปเอกไปนี่แก้วเนาะโอ้ยๆ <c oughs> มันสีคุูได้บ่ะเด็น กุ้งันยัได้แ่เนีนั่นเลยกินบอไปกินึ่งรู้เขาหงชนเขาเป็นเอกเทนเจ้าเขาะเปนนะหงชันมาเป็นซาว่โอ้ยน้ำมละวางเนยหุ้ยจะาม่ดสู้ชีวิตขนาดนั้นสู้โอ้ยสู้ตายไว้น้ำหนนสิพี่เอื้อแปนอยู่ผมมีหกอ่ะอครบ ไอเติบทำบาค่นี่ใส่จำนแเลพอดีเสกนี่นะ่งาหนยคือไจักตัวหำหาอยู่ไปหาตอ้ยระเอกนี่มาได้ดาเด้อไี่ไว่ถือระเอกได้ไม่นี่าหาราต้อเขียน หาตัวทั้งเขียนจะตัวใหญ่ๆไปเฮ้ยมาทุกๆกบเอฟนี่คือสองนะพอสามนี่ไม่เด้อนี่สามโอ้มือดุดเลยเด็ดดิ้งเด็ดเห็นมือละฆังซันเบิ่งไว้คนมานเขาเจ้าไปหามานจ้า เดี๋ยวกตัวต้งเขียดไปเหรอชิได้ชิได้เขีย้อยเดิ่มไงเดี๋ยวโอ้นี่นนนนดีดีดีเยหกตัวน้อยหกตัว <c oughs> ไปได้หาไนนดีตัวนึงไปมันงมันอยู่เอ็นเาเจมาของไม่มีใอ้นนนนมันถือ้างนั้นเพราะว่ามันถือะนรังนี้เอ็นเจ้ามของไรู้ lọt sao món bơm xì lại chất tù ý mà leo lăng lẹt hẹn quán anh lăng lẹt hẹn quán mẹ leo nhỏ ơi Tù nữa mày Mai... mày cảm ơi mày cần để biểu nữa ไ,ไม่ไมัจับเอาเนี่นัง่งรูดเกก็กอนไคเกตัวักเอิบเลยลอยกับคอกบัด <c oughs> อินอินมันจังแล้ว <c oughs> จะลงกรหาก อาซาคนนี้มันกระลุดไปคือเก้านี่เขาตรงยามสองเถื่อตอนกลางคืนเหรอกันยังไงโกบหลาย <c oughs> ตัวอกเดียวอย่าได้กบหลายัโอ้ยยามเถื่อเดียวนี่ก็ยังบวายตอนกลางคืน,น,น,นอืมเป็นแต่เป็นแต่แสงมืดมาที่เ <c oughs> บดต์อะไรเบียร์ทาง ปัญหาส่องตัวเลยตัวเดียวจะว่ามันกินอยู่บงนี้ส่องเตากินตัวเดียวเบ็ดหอดว่าเสาหลังบหอดซ้ำไปไปกู้ได้ขนาดเลยหลบเสาเลยส่องโตเบิดต้วเหอบิดแล้วเ็เลยบต้องไปงไปเมื่อ เฮ้ยตทีต่เวดน้อยเดียวนึง,งแดบเวลายนหนึ่งมือเศร้าได้สองโตมือขึ้นได้หกโตเขืงเขียดตัวหนึง่งกบได้หา <laughs> ถือว่าคุมอยู่เด้อใส่น้ำตีนบานกับพ่อได้กินอยู่ถ้าดูหาก็ได้กินอย,ยู่ดอกอยู่บ้านนอกมาน้าก็ได้แต่สได้กินกบกินเขียดกินแมงกิโลแมงกีซ้อนไป เท่านั้นล่ะอยู่บานนอบานเห่ากับส้ำบาเห่าหนี่ดัดจ้าอ่าสำหรับคลิปนี้เฮ่ากับสิริปิดไวไปเพียงเท่านี้สุ้านีก็ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบ่งคลิปเจอกันใหม่คลิปหนา้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอโตลาไบก่อนตาม,ามคำขอใส่ให้แบบจัดเต็มเลยเบ็ดกบมาใส่สมือจ้าเบิ่งกันแบบตาเปียกตาแสะไปเลยจ้าแบบจุกๆุกว้อะเดี๋ยวคลิปหนา้าพอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ต้องขอโต ลาไปก่อนขอบใจซีดูนที่ผ่ามาใส่เวทกบบ๊ายบายไปละ